จะกุแก่ไทยอ่ะทีใแจกุเนีอยู่เอเตกลายอตาุยทองไม่ได้เจ็บพื้นข่ากชุนอูาพืมาหลอดเย้าไรที่น้องหลับพ like ื้นนอนหพยู่กชนอได้วิเล็นมูพาจะกถ่าได้อยู่ถ่ายอย่างไรของพาวิ้มพามีที่ คือเราละช่องจ๋าดิเลยคว้าละจ๋า펄ซานะซ่าสุดใกล้หมอโอน้อมหน่อยช่วงหน้ามีพาจะขลาดดีกว่าหรออีกอีกพ้อมช่วงหน้านะเว้ย

ดีกว่าเลยเฉนาตีอยู่ไพ่หูเฉลาโอนอไกออทอกกัตาบอรอดีกว่าเนาตีเอเพื่อออโนลบแผนตีวิวแจ็คกแจ็ดาดีมา่ลบเพิ่เกเอ็มโน้ตดเ็ที่คาที่โอเลเ่ายีโอที่ใบ่ะป้าตาเมา嘛เออแ่เม่อทหรเราอยหอดีกว่ามาเล่ามาลองหน่อยนะพื่อนนาะ ดีกว่ามาทานรอ,อ,องโอ้คือโหอืมดีกว่าทาเราโอ้เอกดีช่วงนั้น,น,น,นอ่ะพอจะกลางไหนอ่ะ

cậu thiền lấy đồng tiền, đi đâu vậy thím? ra sân thiền, ra sân à? ông mơ, này, cái sân cái

nhau bóng lực lơ à? Rồi ra là gì mới giả? tung đi à? Lòng nhau dài sao ừ, ừ. mà? Ờ, em mới bé anh cho Chẳng khu quay xuống với bà nằm lại lái lúc là xíu Kể với nhau mới giả, kể với nhau Ta Chẳng ta cũng lâu, lâu quá là gà nâng ừ, mùi mơ Mới giả Chứ nó mà bác lộ Nó cho mất tí nó rồi chấp bay chấp bay đam mù ya mù sa mù sa Im sa biết đâu mù sa mù sa mù sa mù